สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สุคน <laughs> สุขูสุคนจ้า นี่แม่บ้านออกมาเก็บผักตำลึงจ้า เก็บผักตำลึงแล้วเจอแมวตัวใหม่จ้ะพุ่นนั่งอยู่พุ่น บ่เคยเห็นเลยจ้ะเบิ่งดู เพิ่นมาหาจับกระป๋อมจิงกะกินที่ใดบ่นี่นั่งเฝ้าอยู่จ้ะ จะพาไปดูสวยมากเลย <laughs> ปะคุ้งไก่สิมดต้นแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ <laughs> โรคโควิดไปใส่บ่ได้หากินอยู่น้ำหัวน้ำสวนเลยจ้ะ นะไม่กลัวคนด้วยนะ สวัสดีเจ้าเหมียว ฮะ เอาไม่กลัวเลยเหรอ แมวบ้านแน่ๆเลย ครับ ไปไหนมา มาหากินเหรอ อู้ทำไม โอ้ โอ้เอาเอาไม่กลัวด้วยอุ้ยอุ้ยมา เอา เอ้ยแมวใครอะ <laughs> เอาหัวมามุดด้วยจับได้ด้วย ปอกคอไปไหน ฮะ มาจากไหนเนี่ยตัวเองมาจากไหน เออไม่กลัวคนเนาะ อีกตัวหายไปไหนไม่รู้ไม่ค่อยเจอเลยตัวดำ มาจากไหนครับ <laughs> ไม่กลัวคน ไม่มีปลอกคอด้วย แมวตัวผู้แน่ๆเลยนี่ มาจากไหนเอ่ย อ่ะไป มาหาอะไรกินใช่ไหมเนี่ยหานกหาหนูใช่ไหม แมวตัวผู้ โอ้ถ้าจะกินอะไรแถวนี้ต้องระวังนะเนี่ย <laughs> มาฉี่ใส่ผักเขาทำไม ฮะเขาเจ็บกินทุกวันนะ อู้ตายแล้วเจ้าเหมียว หันก้นใส่ต้นไม้ ฉี่เฉยเลย <laughs> ฉี่เฉยเลย สงสัยมาหาตัวเมีย เพื่อนๆดูผักจ้ะ ช่วงนี้ไปใส่บ่ได้เก็บผักน้ำบานกินจ้ะเนี่ย เก็บตำลึงกำหนึ่งจะไปต้มใส่มาม่าจ้า ต้มมาม่ากิน บักทั่วกับพ่อมีดอกอยู่จ้ะ ไปใส่บ่ได้อยู่แต่มุมเก่า <laughs> มุมเก่าดูยอดตำลึงสิ ยอดตำลึง ไปกลับบ้านแล้วนะ แมวใครไม่รู้ ไม่กลัวคนด้วย กลับบ้านแล้วดูผักแถวนี้ก่อน ต้นกระเจี๊ยบมีอยู่ต้นเดียว ดอกมะลิงามงาม ไม่ใช่งามหอม ดอกมะลิหอม มีใครมาแอบเก็บมะนาวเราหรือยังยัง <laughs> ยังอยู่ครบ มะนาว มะนาวมะนาวงามงาม โอ้ ดูสิลูกนี้ลูกปลาเล่งเต็มเลย ลูกใหญ่เลยลูกใหญ่ นอกนั้นก็ลูกกระป๊อกกระแป๊ก ลูกนั้นจะสุกแล้วเพื่อนๆ ลูกใหญ่ดีลูกใหญ่ลูก แอบอยู่ ดูมะนาวต้นนี้ นี่ลูก ทำไมถึงตุดแหลมๆก็ไม่รู้เนาะ สงสัยไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ ดูผักสิพี่น้องดูผักดูผัก ทีแรกเอาเอาเอาอะไรครอบไว้จ้ะเขาก็เลยเป็นสีขาวๆ ชม เราออกมาทางนี้ ออกนอกบ้านจ้ะ โอ้บักทั่วแห้ง นี่กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยนี่มีหมดพร้อม หลายหน่วยอยู่ รอดตายหย่อนบักทั่วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกให้กินซุมื้อ อันนี้เถานี่คือเถานี่คือตาย อันนี้เอาไปปลูกจ้ะ เดี๋ยวจะปลูกใหม่อะจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆเพิ่นก็มีลูกให้กินเรื่อยๆบ่หลายแต่ก็พอได้กินได้จ้ะบ่อด กินนิดๆหน่อยๆ มีผักให้เวียน หมุนเวียนกินตลอดจ้ะ กลับบ้านละ สวัสดีจ้ะเนาะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วเนาะโอ้ไปเก็บมะม่วงดิจ้า จะพาเพื่อนๆไปดูมะม่วงไม่รู้จะมีเปล่า <laughs> มะม่วงมันร่วง เลาะสวนเลาะบ้านไปสละจ้ะ เลาะสวนเลาะบ้าน <laughs> บ้านบ่ทันได้กวาดพี่น้องมึงดิ ทั้งลมทั้งฝน บ้านบ่ทันได้กวาด หก ไปเบิ่งบักม่วงกันจ้ะ เบิ่งหยังก็เบิ่งไปนะจ้ะ บักนาวต้นนี้ก็เก็บกินหมดแล้วจ้ะเหลือแต่หน่อยหน่อยเพิ่นนี่กำลังเป็นใหม่ ติดอยู่ได้จ้ะ <laughs> เป็นผุ่มเป็นพ่วงกันเพิ่นได้เป็นหน่วย นี่จ้ะ คือสิหน่วยหน่อยแท้เนี่ยเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่วง มีต้นหนึ่งมีอยู่สองต้นจ้ะ หน่วยเพิ่น เก็บไปกินหมดแล้วเหลือแต่หน่วยน้อยๆ เพราะว่าเพิ่นแก่ล้นถิ่มก็มีจ้ะ มีแต่หน่วยส่ำนี้ จะไปเก็บบักม่วงจ้ะ อุ้ยนี่เดสามหน่วยหนึ่งแอบอยู่นี่ มีแอบมีหน่วยดกอยู่ทาง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง จะไปเบิ่งบักม่วงกันโอ้ยบ่ได้ปิดไฟ ไปเบิ่งบักม่วงสุกกัน บักม่วงสุกอยู่คนละบ้านจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ เปลือกไข่ในบ้านหลายหลายพุ่น ตอนนี้มีเวลาเฮ็ดปุ๋ยจ้า เปลือกไข่ได้พี่น้อง เต็มกระสอบละ จะว่าพาเบิ่งหยังดอกจ้ะเบิ่งไปเรื่อยนะจ๊ะ <laughs> หาเถอะว่าได้เห็นคลิปจะได้เอาคลิปนี้ละลงอ่ะ เนี่ยจะทางยางกระหลอก กระหลอกเพิ่นมักยางมาทางนี้ แมวก็นอนอยู่ในบ้านนะจ๊ะ เจอกันกะตีหางใส่กันปับปับ น่ารักดี บักม่วงหล่นบ่เนาะคือสิบ่หล่น กินหอมฝุ่งเลยกินบักม่วงสุกพี่น้อง ต้องเอา บ่มี มีอยู่สองหน่วย <laughs> โอ้ยหล่นทางนี้ช้ำหมดเลยจ้ะพี่น้อง มีอยู่สองหน่วย บักม่วงสุกหลายหลายจ้ะแต่ว่าอยู่สูง เอาบ่ได้ เหลืองเต็มต้นอยู่สูงสูงพุ่นแม่จ้ะ ย่านตก บางทีให้เบิ่ง เห็นบ่เนาะพุ่นอะสูงสูงจ้ะบักม่วงก็เลย ปลายดอแด เหลืองเต็มเลยจ้ะเหลียวขึ้นไป บักม่วงเต็มต้นเหลือง บ่ถนัดเนาะเพิ่นบังหลังคาบ้าน เดี๋ยวบ่เคยเห็นเลยจ้ะเพราะว่าติดหลังคาเลย ใช้ค่าบานบัง สองหน่วยล้นสิกินได้วะนะคือ ล้นตั้งไป นี่หน่วยงาม อู้ล้นอีกตัว <laughs> ล้นอีกรอบหนึ่ง ได้สองหน่วยดำๆ ต้นไม้ หน่วยหนึ่งก็หลอกกิน ขนุนกับท่านได้ออกไปเก็บค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งขนุน ขนุนเพิ่น ขนุนดกดกโอ้ยโอ้ยมืดแท้ ขนุนดกดกจ้ะ สูงสูงคือกัน <laughs> แข่งกันกับบักม่วง บักม่วงฟังนี่ขนุนฟังพุ่น ขนุนก็ดกเด้พี่น้องหน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่ใหญ่พอรุ่นแรกรุ่นแรกอยู่โหย ใหญ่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 นี่รุ่นสามแล้ว บักม่วงนี่ก็ออกหลายปีแล้วจ้ะ มันบ่ขึ้นก็คือสิบ่ได้กินเนาะ สูงคัก โอ้ยบ่เห็นหน่วยซ้ำอยู่ใต้ต้นมัน ต้องออกไปนอกบ้านจ้ะพี่น้องแล้วก็ขึ้นหลังคา จักว่าถ่ายหยังให้เบิ่งก็